เห็นคนหลวงเขาเที่ยวกันมวนเห็นคนหลวงเขาเที่ยวกันมวนมวนที่ขึ้นแค่เขาที่ตอนเห็นแต่น้องเขาคงแค่กันตากับมันทั้งหลังที่ลงที่ดีลงที่มันที่สำคัญของเก่งใส่ในที่สุดเป็นเสียงของนี้ส่วนว่าพี่ที่สุดที่ทรมานตาหันไปเอาในลูกเอาให้เขามาห่วงคำขวัญทองสมมติอยากฟังเขาหาที่นั้นกันนี้แต่ว่าพี่ปัจเจนที่ก็เกิดสติเป็นละของจะได้มองเสียไปไม่มาให้มาเหลือใจความเกินเสียก็เดินจากไอ้นั่นว่าเป็นจะต้องไปขอจะได้เตะปากลงที่นั่นพอเป็นนักมาเล่าลงที่เดียวลงบาง จงเป็นดวงตาเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ๋ยที่เสียงจากผู้ผิดบังนั้นตามเคยตกเป็นไปเลยแอบมาร้องลำพันหยุดดามันเขาเห็นเขานั้นกูขอตอบแทนโอ้น้องแฟนคงสุดแสนคิดถึง รู้ไหมน้อว่าเก่าเจ้านั้นแอบมายิ้มซึมส่งเสียงสะอื้นในกำใจอยู่ เสียงเขาบอกว่ามาเยอะคนน้อยเหมือนคำย้อนมาตัวเรานั้นไม่ยิงมา หยดน้ำสังที่กำลังให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลับใจ นะเอ เอ จงสุขกันเดิน จงสุขกันเถิดนา ตัวไอ้มันโมตันตับหนึ่งตัวไอ้มันโมตันตับหนึ่งแต่มันของให้หัวใจนั้นสตาโลกที่เราจะมีแต่ผิดบังในมันหักเพียงหักบังมันบ่มีใดเป็นจังใดก็เป็นคนคนนั้นก็พอเขาลงทะลุสิ่งที่ส่วนก็คนลงผู้เดียวนั่งทุกเลี้ยวเห็นแต่ว่าเจ้าเขามาเลือดไม่นั่งใจนั่งกูเอาแต่สู้ก็พอเป็นตาทานแต่สู้ก็พอเป็นตาเมื่อในสำนักเกิดน้องไม่บอกสองคนเสียงอ่อนๆจากที่คนที่ปากที่มีคนสวยสวยเสียงมันโอน โชคดีนะบังอ่อนผู้รบกวนที่เธอวัง ขอให้รักลงจงเจียงเป็นจากผู้ผิดบังสะอื้นสั่นจงพังทีเจ้าจงดีส่วนที่นี้ต้องทั้งสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงจงวางสักที ว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีจากแล้วชาตินี้ขอนี้จากไกล ไอ้น้องรอเป็นหัวลงฟังไอ้น้องรอเป็นหัวลงฟังแล้วก็มาสดเป็นคนของเขาอาศัยมันก็ตัวคนใจบอกไปมาเลยมาบุกโมโอเค เออบ่เล่ คนอาย ไปขึ้นสไลเดอร์กันต่อมา ขอเสียงคนประหยัดหัวเร็ว โอ้ย อาภาตัว บ่เห็นลองทำใจ แต่ยังบ่เห็นหน้า แต่หาคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายโลกมันเจ็บใจอ่ะจะเศร้าจนสายบ่เห็นได้มา บ้านที่สิงโตพยาทางทางเดี๋ยวไปรังชิงชาก็ยังยังหา บ่พอเจ็บใจเด้จนบานยังเสียน้ำตาเลี้ยงจะรอข้าไปจะมาบอกอายมารอ ไอ้น้องอยู่ข้างเด้ ผู้นอนเอวดีมาแล้ว นัดกันอยู่ทะเลนัดกันอยู่ทะเลทะเลมาอยู่ห่างไป อะไร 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 เด้อ ตกตะลึงอายมีผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้ว อยู่บ้านเราแต่เราเขามาพี่ผู้ต้องจะดูอยู่ห่างเด้ตกตะลึงไอ้มาเจอถ้ารักเธอบ่เห็นเจ้า บ่เห็นเจ้า ทั่วงานก็บ่เห็นต้องทำใจ ยังบ่เห็นหน้า สองหาคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายต้องเจ็บใจอ่ะจะเศร้าจนสายบ่เห็นหน้า บ้านที่สิงโตพยายามหาทางเดี๋ยวไปรักชิงชาก็ยังยังหา บ่พอเจ็บใจเด็จนบายังเสียน้ำแต่เพียงจะรอ จะมาบอกอายมารอไอ้น้องอยู่ข้าง นัดกันอยู่ทะเลนัดกันอยู่ทะเลทะเลมาจะไปอยู่ข้างไป รุ่นเด้อ ตกตะลึงอายนี่ผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้ว แล้วอยู่บ้านเราแต่เราเขามาพี่ผู้ต้องจะดูอยู่ข้างนี้ตกตะลึงอายมาพี่ผู้ถ้าแค่รักเธอบ่เห็นเจ้า บ่เห็นเจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานเสียงอีสานน้ำเด้อ เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจลูกหลานครับ ก่อนอื่นมือสิบนิ้วจะกำลังเพื่อนกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กับสวัสดีพี่น้องพี่น้องมิตรหมอแคนพี่น้องเป็นแป้นหมอลำพี่น้องชาวบ้านหมู่หมดพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียง
จ้า
พี่น้องชาวอุดรธานี เวียนมาหาพี่น้องถือว่าเป็นเทือที่สาม
จ้า
เทือแรกยุดมอุดม
เออ
เออทั้งแยก บ้านหนองใส
จ้า
เออมาหาพี่น้องบ้านหนองตอเมื่อบ้านเมื่อก่อนเมื่อนี้มาหาพี่น้องบ้านหมูหมน
เออ กะสิล้ออ้อมแย้มอยู่นี่แหละพี่น้อง
เอ้ยเดือนกุมภาแห่งหลาย
นี่มืออื่นมือเฮือนี่วันที่สี่กุมภาพันธ์
เออ สี่กุมภา
บ้านเพียอำเภอกุดจับ
นั่นอีกแล้ว
จ้าใกล้ๆเลยแล้วก็หกกุมภาพันธ์ยังมาอีก
เออ หกกุมภา
บ้านสามเท้าอำเภอเมืองอุดรธานีเฮา
ไม่ได้ไปใส่มาใส่ดอกสั้นเรา
จ้า
ขอบคุณพี่น้องชาวอุดรธานีครับฮักและคิดหัวทีมงานสั้นเราสนับสนุนหมอลำจากเมืองร้อยเอ็ดหมอลำน้องใหม่หมอลำปีที่สามพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อท่านคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านทุกฝ่ายเมื่อนี้มาฉลองอุโบสถโอ้ยนะครับฝังลูกนิมิตพร้อมพี่น้องครับเป็นเกียรติหลายลูกหลานหมอลำสั้นเราเป็นศิลป์มาเสร็จสองฉลองงาน
จ้า จ้า
ล่ำเลืองตองก่อนทำนองขอนแก่นล่ะ
เมื่อนี้ลำยังไหนสู่พี่น้องอุดรธานีเขาฟัง
เออลำบางหนาซื้อเต้ยอย่างเดียวแต่ละมาลำอุดร เอาใจสายเต้ยมือนี้ลำ พระเวสสันดร
โอ้
เออ
ช่วงนี้เทศกาลบุญพเวทจ้า
แม่นลำ ประวัติพระเวสสันดรสู้พี่น้องฟังนะครับสอดแยกแค่นี้จากกันมืออื่นไม่กำลังใจอีกยุ่งของนี้
จ้า เออมือหมอลำจ้า
นะครับหมอลำหนึ่งรุ่งที่บางหน่วยศิลป์เมื่อคืนอีพอนะครับทีมงานปฐมนะครับบันเทิงศิลป์มอบความสุขพี่น้องวันนี้หน้าที่ของสั้นเราม่วนกันต่อสามมือสามคืน
จ้า
ขอเสียงคนมากมวนเนี่ย ขอเสียงคนมาท่านเมาเนี่ย จะเป็นบ่ใหญ่เนาะ
มืออื่นสู่ต่ออีก
เพื่อนสู่ต่ออีกพี่น้องครับ
จ้า เอาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนแน่ผู้ใดพบเห็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์เออ รถเวฟมีพวงกุญแจ
เออ
ลูกลูกหมีเนาะเออเอามาขึ้นอยู่หลังเวทีแน่เพิ่นว่าเพิ่นถ่าอยู่เนาะ
ครับเอาช่วงนี้เด็กความมวลความซื่นผ้าพี่น้องเฮ็ดบุญ